สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับใน รายการที่ชื่อว่า Insired by Coach Ton นะครับวันนี้ก็ เป็นวัน หยุดสบายๆนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีนะครับแล้วก็ คงจะเตรียมตัวนะครับที่จะเฉลิมฉลองนะครับ วันปีใหม่ไทยที่กำลังจะมาถึงนะครับก็คือวันสงกรานต์นะครับหลายๆคนที่วางแผนจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับก็ขอให้ ปลอดภัยในการเดินทางนะครับแล้วก็มีความสุขกับ การท่องเที่ยวนะครับอยู่กับครอบครัวนะครับ ก็ผมเองก็เตรียมตัวที่จะหยุดเช่นกันนะครับเพื่อนๆ ก็ชวนคุยมาเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เข้าสู่ช่วงเดือนเมษายนนะครับก็เป็นเดือนที่4ของปีแล้วครับ เราตั้งแต่ต้นปีมาเราก็ผ่านมาประมาณ3เดือนกว่าๆแล้วนะครับมี การทำงานที่ผ่านมานะครับถ้าเป็นผลประกอบการก็คือผ่านไป1 quarter แล้วครับเพื่อนเพื่อนๆครับเป็นยังไงบ้างครับ1 quarter ที่ผ่านๆมานะครับของเพื่อนๆนี่เป็นไปตามที่เพื่อนๆคาดการณ์หรือวางแผนไว้บ้างหรือเปล่าครับ นะครับหลายหลายคนก็ถ้าเป็นไปตามที่คาดการณ์ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถ ทำตามเป้าหมายได้ประสบความสำเร็จนะครับแต่กับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรือแผนการที่ ตั้งใจไว้ยังดำเนินอยู่นะครับก็ ลองมาดูครับว่าเราจะพัฒนาและปรับปรุงอะไรได้บ้างนะครับ ที่พูดมาถึงตรงนี้ครับก็มาถึงหัวข้อของวันนี้ครับ ก็จะมาชวนเพื่อนๆคุยว่าจริงๆแล้วเรามักจะบอกว่า เราทำหลายๆอย่างไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาหรือเวลามันจำกัดเหลือเกินนะครับมันทำให้เราไม่สามารถทำได้ตามที่วางแผนไว้นะครับ หลายๆคนอาจจะอยากไปออกกำลังกายนะครับหลายๆคนอยากจะลดน้ำหนักนะครับหลายๆคนอยากจะท่องเที่ยวนะครับหลายๆคนอยากจะทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับแต่สุดท้ายก็ บอกว่าไม่มีเวลานะครับเพราะว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นหมดแต่จริงๆแล้ววันนี้ผมจะมานำเสนออีก กรอบความคิดหนึ่งครับ จริงๆแล้ว คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยครับมันอาจจะไม่ถูกซะทั้งหมดนะครับเพราะว่าจริงๆเราทุกคนเนี่ยได้เวลามาเท่ากันในแต่ละวันนะครับได้เวลามาเท่ากันในแต่ละวันก็คือ24ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นคนที่สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเนี่ยเขาไม่ใช่มองว่าเขาไม่มีเวลาครับเมื่อเขาได้เวลามาเนี่ยเขาก็จะจัดการเวลาที่ได้มา24ชั่วโมงนั้นนะครับ อย่างที่สร้างประสิทธิภาพแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับตัวเขาเองได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจึงจะมาชวนเพื่อนๆว่าถ้าเราจะ กลับมาทบทวนตัวเราเองนะครับว่าเราจะใช้เวลาที่ได้รับมาในแต่ละวันเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับก็ต้องเริ่มต้นจากการกลับไปทบทวนตัวเองก่อนครับว่า ในแต่ละวันนะครับในแต่ละสัปดาห์ ในแต่ละเดือนที่ผ่านมานะครับเราหมดเวลาไปกับเรื่องอะไร นะครับแล้วเวลาที่เราหมดไปนั้นมันสอดคล้องกับเป้าหมายนะครับหรือสอดคล้องกับความสำเร็จที่เราต้องการไว้หรือเปล่านะครับบางคนบอกว่าอยากจะไปออกกำลังกายนะครับอยากจะไปวิ่งนะครับหรืออยากจะ สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้เงี้ย ถ้ามองย้อนกลับไปแล้วเนี่ย เวลาในแต่ละวันที่เราใช้ มันเกี่ยวและเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราวางแผนไว้หรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นนะครับบางคนอยากสุขภาพดี มองย้อนกลับไปครับว่าในแต่ละวันเนี้ยเราได้ทำอะไรบ้างที่เกี่ยวกับสุขภาพดีหรือเปล่า นะครับบางคนอาจจะอยากที่จะมีหุ่นดีนะครับแล้วดูซิว่าเวลาที่เราใช้เนี่ยมันสอดคล้องกับ สิ่งเป้าหมายเรื่องของการมีหุ่นดีหรือเปล่านะครับได้เคยไปออกกำลังกายหรือเปล่านะครับได้เคยวางแผนเพื่อที่จะเอ็กซ์ไซส์อะไรบ้างหรือเปล่านะครับ วันนี้ครับผมก็มี4มุมมองนะครับมี4มุมมองที่จะมาแชร์กับเพื่อนๆว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะ สร้างสรรค์เวลาให้มีคุณค่านะครับแล้วก็สอดคล้องกับเป้าหมายเพื่อที่สร้างความสุขและก็ความสำเร็จเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมแชร์คือเพื่อนๆต้องกลับไปทบทวนตัวเองดูก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการกลับไปทบทวนตัวเองดูเนี่ย ผมก็ขอเสนอนะครับการกลับไปมองตัวเองอยู่ใน4องค์ประกอบครับ ว่าในแต่ละวันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆกลับไปทบทวนตัวเองดูนะครับกลับไปมองดูว่าในแต่ละวันเนี้ยเพื่อนๆได้ทำ4องค์ประกอบนี้หรือเปล่านะครับเรามาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกครับ ก็คือเรื่องของความสำเร็จครับ อยากให้เพื่อนๆลองมองย้อนกลับไปดูว่าในแต่ละวันเนี่ยครับเพื่อนๆได้สร้างความสำเร็จอะไรขึ้นมาบ้าง นะครับหลายคนจะมองว่าโอ้ คุยกันถึงเรื่องความสำเร็จรายวันเลยเหรอนะครับมันยากมากนะเพราะความสำเร็จมันค่อนข้างยิ่งใหญ่ แน่นอนครับถูกต้องเลยนะครับจริงๆที่พูดกันก็คือเราต้องมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่ หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าในแต่ละวันนี้เราจะไม่มีความสำเร็จอะไรเลย ความสำเร็จในแต่ละวันของเราเนี้ยผมกำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า small win ครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองมองย้อนกลับไปดูว่าในแต่ละวันเนี้ยเพื่อนๆสามารถสร้าง small win อะไรให้เกิดขึ้นได้บ้างนะครับ small win เนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับเพื่อนๆนะครับเป็นเรื่องที่เพื่อนๆทำอยู่ประจำก็ได้เช่นตื่นมาแล้วเก็บที่นอนนะครับตื่นมาแล้วได้ พาลูกไปส่งโรงเรียนนะครับตื่นมาแล้วได้คิดทบทวนอะไรต่างๆนะครับในวันข้างหน้านะครับ วันนี้นะครับสามารถสร้างรายงานสำเร็จนะครับ การสร้าง small win นี้เป็นประโยชน์ครับ เพราะว่าการสร้าง small win เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนทัศนคติของเรานะครับให้เราเห็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นการสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองให้เกิดขึ้นครับ เป็นเคล็ดลับในการสร้างความภาคภูมิใจนะครับเป็นเคล็ดลับในการพาตัวเราเองเนี่ยออกจากความกลัวครับ เพราะฉะนั้นครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ย ในแต่ละวันในตอนสิ้นวันนะครับลองมองย้อนกลับไปดูว่าในแต่ละวันเนี้ยเพื่อนๆสร้างความสำเร็จอะไรให้เกิดขึ้นได้บ้างนะครับ เป็นเรื่องเล็กน้อยก็ได้นะครับ ลองมองย้อนกลับไปดูครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับในการทบทวนตัวเอง เรื่องที่สองครับเพื่อนๆลองมองย้อนกลับไปดูว่า ในแต่ละวันเนี่ย เพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรบ้าง นะครับคำว่าเรียนรู้เนี่ยครับไม่ใช่เรียนหนังสือนะครับ เรียนหนังสือเพื่อนๆอาจจะไปอ่านหนังสือเข้าคลาสนะครับ การเรียนรู้เนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่เพื่อนๆกลับมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่เพื่อนๆทำเป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราเอง เพื่อนๆเรียนรู้เกี่ยวกับกรอบความคิดของตัวเองนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีมุมมองและทัศนคติอย่างไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นครับวันนี้อาจจะตื่นสายนะครับ ไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้หรือวันนี้อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับการเรียนรู้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเรากลับไป แก้ไขมันไม่ได้นะครับมันจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะครับเราก็กลับไปแก้ไขไม่ได้ถ้ามันไม่ดีนะครับเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนั้นบ้างนะครับเพื่อที่จะนำมาป้องกันนะครับเพื่อที่จะนำมาพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับถ้าเป็นความสำเร็จการเรียนรู้ก็จะมาในมุมของเราจะสร้างความสำเร็จให้ดียิ่งขึ้น ดียิ่งขึ้นอย่างไรนะครับให้เร็วขึ้นให้พัฒนาให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ หรือถ้าไม่ประสบความสำเร็จเราจะมีวิธีไหนนะครับในการป้องกันในการหลีกเลี่ยงนะครับอันนี้คือการเรียนรู้ครับ ในแต่ละวันนะครับลองมองย้อนกลับไปดูว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของความสำเร็จนะครับทบทวนเรื่องความสำเร็จเรื่องที่สองคือเรื่องของการเรียนรู้ครับ เรื่องที่สามครับสำคัญมากเลยนะครับก็คือ ในแต่ละวันเนี่ยเพื่อนๆได้ช่วยเหลือใครบ้าง นะครับ การช่วยเหลือเนี่ยอาจจะมาได้ในหลายรูปแบบนะครับเป็นการช่วยเรื่องงานเป็นการช่วยเรื่องความคิดนะครับเป็นการสนับสนุน ใครก็ตามนะครับให้เขาทำงานให้ประสบความสำเร็จ นะครับการช่วยเหลือนะครับเป็นการ สร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองนะครับเป็นการมองย้อนกลับมาดูว่าตัวเราเองเนี่ยมีคุณค่านะครับสามารถสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเองและก็ผู้อื่นนะครับเป็นการมองเห็นศักยภาพในตัวเอง นะครับลองมองย้อนกลับไปดูนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเพื่อนๆได้ช่วยเหลือใครบ้างนะครับอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับลองมองดูให้เห็นนะครับว่าการช่วยเหลือที่เพื่อนๆทำเนี่ยเพื่อนๆได้ใช้ศักยภาพอะไร นะครับที่ตัวเราเองมีไปทำ นะครับวันแรกก็จะมองหาไม่เจอนะครับแต่ในวันถัดไปนะครับลองมองหาดูให้เจอว่าการช่วยเหลือที่เพื่อนๆทำนะครับ ได้ทำไปกับใครบ้างนะครับ 3 เรื่องแล้วนะครับ ความสำเร็จการเรียนรู้และก็การช่วยเหลือ นะครับ เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ในการทบทวนตัวเองนะครับว่าในแต่ละวันนะครับที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อนๆต้องขอบคุณใครบ้างครับ เมื่อสักครู่ข้อที่3ก็คือเรื่องที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นนะครับแต่ข้อที่4เนี่ยครับ เราต้องขอบคุณคนที่ช่วยเหลือเราครับ มีใครบ้างที่เขามาช่วยเหลือเรานะครับอาจจะเป็นคนที่ รอให้เราเข้าลิฟต์ไปก่อนนะครับยอมให้เราแซงคิวในวันที่เรารีบนะครับให้คำปรึกษาเราในการทำงาน นะครับ เป็นกำลังใจนะครับในวันที่เราเหนื่อยและท้อแท้นะครับ ไปซื้อไอศกรีมให้เราทาน คอยชงกาแฟให้เราทานนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยครับเราต้องขอบคุณคนเหล่านี้นะครับที่เขามาช่วยเรานะครับ และอีกคนคนหนึ่งที่เราต้องขอบคุณก็คือตัวเราเอง ในแต่ละวันนะครับลองมองย้อนกลับมาหาให้เจอนะครับว่าอาจจะเป็นใครบ้างที่เราต้องขอบคุณนะครับปกติผมก็จะให้มองหาว่ามีคนที่เราต้องขอบคุณเนี่ยเป็นใครบ้างอย่างน้อย3คนนะครับ หรือตัวเราเองนะครับเราต้องขอบคุณอะไรบ้าง นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ถ้าเราสามารถฝึกเรื่องนี้นะครับในการกลับมาทบทวนตัวเองนะครับทั้ง4องค์ประกอบนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จนะครับการเรียนรู้นะครับการช่วยเหลือแล้วก็การขอบคุณครับ เราก็จะพบว่า ในแต่ละวันของเรานะครับเราได้ใช้เวลาไปอย่างมีประสิทธิภาพเพียงใด นะครับ เมื่อฝึกอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นประจำนะครับตามหลักการเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองฝึกขอบคุณตัวเองนะครับลองฝึกช่วยเหลือมองให้เห็นโอกาสในการช่วยเหลือคนอื่นนะครับมองให้เห็นความสำเร็จที่ตัวเองทำนะครับมองให้เห็นการเรียนรู้ที่ตัวเองทำนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถเริ่มกลับมาเห็นว่าเพื่อนๆใช้เวลาในแต่ละวันไปอย่างมีประสิทธิภาพเพียงใด เห็นไหมครับ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สามารถฝึกกันได้นะครับ แล้วเมื่อเพื่อนๆฝึกอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆก็จะใช้เวลาไปอย่างมีคุณค่าแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับเมื่อใช้เวลาไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วมีคุณค่า เพื่อนๆก็จะใช้เวลา 24 ชั่วโมงเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอย่างมีคุณค่าแล้วก็มีความหมายนะครับเอาไปสร้างความสุขและก็ความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้นะครับ ก็หวังว่าวันนี้นะครับก็คงจะมีประโยชน์นะครับในการที่จะเอาไปใช้กับตัวเพื่อนๆเองนะครับ เริ่มต้นวันนี้เลยนะครับลองกลับไปทบทวนตัวเองดูนะครับว่าเราใช้เวลาไปในแต่ละวันอย่างมีคุณค่าแล้วก็มีประสิทธิภาพเพียงใดนะครับแล้วก็ เรายังเหลือเวลา ในอนาคตสำหรับปีนี้อีกประมาณ3 quarter นะครับอีก9เดือนด้วยกัน นะครับเริ่มต้นวันนี้เลยนะครับในการทบทวนตัวเองดูแล้วก็เพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับใครที่สำเร็จอยู่แล้วก็ขอให้สำเร็จยิ่งขึ้นไปนะครับใครที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ขอให้ลองกลับมาทบทวนดูแล้วก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วก็เพื่อสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับก็หวังว่าเราจะพบกันในอีก EP ถัดไปนะครับก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะฟังอะไรหรือมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับก็ขอบคุณมากมากมากๆครับเพื่อนๆครับ